สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation กันเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับทางผมจะมาสอนวิธีการลงดันเจี้ยน Osiris แบบยากนะครับ โดยละเอียดเลยครับผม ผมเชื่อว่าถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ จะสามารถผ่านดันเจี้ยนนี้ได้อย่างสบายๆเลยครับผม โดยในดันเจี้ยน Osiris นะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกคือก่อนที่จะเจอบอสนะครับผม วิธีเล่น Osiris ในส่วนแรกนะครับ ให้วิ่งให้ไวที่สุดครับผม โดยในด่านแรกนั้นไม่มีอะไรที่ต้องน่ากังวลมากครับผม ยกเว้นที่ว่ามีจุดที่ต้องระวังคือห้อง Isis นะครับ ให้ยืนตรงมุมขวาสุดไม่ให้โดน skill ของ Isis ตอนที่บอสเรียก Isis ลงมานะครับผม หลังจากนั้นก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าจะไปถึงห้องบอสครับผม ในส่วนที่ 2 นะครับ ตอนที่คุณเจอบอส การตีบอสนะครับแบ่งออกเป็น 2 phase โดยใน phase แรกคือก่อนที่บอสจะเลือด 80% นะครับผม วิธีการเล่นใน phase แรกให้ทำการโจมตีบอสจนเลือดเหลือ 85% ครับ หลังจากนั้นรอให้บอสเรียกลูกออกมาก่อนค่อยตีต่อจนเหลือ 80% ครับ เกมจะตัดเข้าสู่ cutscene นะครับผม เมื่อตัดเข้าสู่ cutscene เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นจะเข้าสู่ phase ที่ 2 ครับ การเล่นใน phase ที่ 2 นั้นมีจุดสำคัญอยู่ที่การกันเสาไม่ให้ฮิวเลือดบอสกับการหลบบ่อพิษครับผม ในส่วนของการกันเสานะครับ เสาจะเกิดขึ้นโดยมีลำดับจากซ้ายล่างไปขวาล่าง ไปขวาบน และจบที่ซ้ายบนครับผม ผมแนะนำว่าเราควรเคลียร์ dungeon ให้จบก่อนที่เสาที่ 3 จะออกมานะครับผมฉะนั้นแล้วคนกันเสาควรเป็นอาชีพ damage ระยะไกล เนื่องจากสามารถจ่าย damage ได้พร้อมกับกันเสาไปพร้อมๆกันได้นะครับ บอสจะได้ตายก่อนที่เสาที่ 3 จะออกมาครับผม ในส่วนของบ่อพิษนะครับ บอสจะปล่อยบ่อพิษหลังจากแบดครบ 2 ครั้งโดยประมาณนะครับ โดย skill บ่อพิษนั้นจะเล็งเป้าไปหาคนที่อยู่ที่ไกลที่สุดครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการหลบบ่อพิษ ให้คนอื่นนะครับผม นอกจากแท้งและคนกันเสา ออกไปให้สุดขอบ map ครับผม ก่อนที่บอสจะปล่อย skill ไวรัส swarm ออกมาครับ เมื่อบอสปล่อย skill ไวรัส Swamp เสร็จแล้ว ก็ให้กลับเข้ามาครับผมเพื่อตีบอสต่อ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาในส่วนของเสาที่ 2 ครับผม โดยบอสจะปล่อยเสาที่ 2 ออกมาหลังจากใช้ skill Meteor Assault ครับ เมื่อเห็นบอสใช้ skill นี้ ให้คนกันเสาอีกคนไปยืนรอที่หน้าเสามุมขวาล่างได้เลยครับผม เพื่อป้องกันไม่ให้มันฮิวเลือดบอสครับ หลังจากนั้นพยายามปิดบอสให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้เลยครับผม ก่อนที่เสาที่ 3 จะเกิดครับ ยังไงก็ระวังเรื่องบ่อพิษด้วยนะครับผม ให้หลบตามวิธีก่อนหน้านี้เลยครับ นับ skill กันดีๆนะ เพิ่มเติมนะครับผมในกรณีที่คุณไม่สามารถปิดบอสได้ทันก่อนที่เสาที่ 3 จะเกิดนะครับผมให้แท้งยืนบังระหว่างตัวบอสกับเสาขวาบนนะครับผมและคนอื่นรีบปิด damage ให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการลงดันเจี้ยน Osiris หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะครับผม สำหรับคนที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้าผมว่างจะกลับมาตอบครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุกและอย่าหักโหมจนเกินไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ